กราบสวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ กะเข้ามาพบกับช่องบ่าวพูนะครับ มื้อนี้บ่าวพู กะได้มีโอกาสเนาะ ค่ำคืนนี้ ได้มีโอกาสออกไปถ่ายนะครับเนาะ ตอบโต้คนที่คอมเมนต์มา ให้ประเทศไทย นะครับ ว่าบ่ มีเซเว่นบ่มีทางด่วนบ่มีรถเมล์นะครับเนาะ ซึ่งคลิปนี้บ่าวพูก็ได้ออกมาตอบโต้ประมาณ2นาทีนะครับเนาะ ซึ่งว่าบ่าวพูก็สิได้มาเปิดคลิปแบบนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับเนาะถ้ามักคลิปบ่าวพูนะครับเนาะ หรือว่าชอบ อิหยังในตัวบ่าวพูนะครับเนาะก็อย่าลืมฝาก กดติดตามนะครับเบิ่งแล้วนะครับ ถ้า มีประโยชน์หรือว่า สิ่งที่บ่าวพูนำเสนอไปเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไทยหรือว่าพี่ๆคนลาวที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับ ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดมักก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องบ่าวพูนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ ว่าอยากให้บ่าวพูเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะบ่าวพูก็สิเฮ็ดให้นะครับเนาะก็สิพยายามนะครับเนาะ ประเทศไทยคือประเทศที่ ชาว ต่างชาติได้มาพัก อาศัยนะครับ ส่งเงินกลับบ้านนะครับเนาะ นี่ครับคือประเทศไทย บ่ด้อยโอกาสให้ผู้ใดนะครับเนาะบ่ด้อยค่า ให้คนต่างชาตินะครับเนาะ มีแต่ยองยอ หรือว่าให้กำลังใจ คนที่เขามาทำงานในประเทศไทยนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณประเทศไทยนะครับที่เฮ็ดให้มีอยู่มีกินนะครับเนาะ อาจสิมีบางกลุ่มนะครับเนาะคนลาวบางกลุ่ม คอมเมนต์มาแนวนั้นแนวนี้นะครับเนาะ อันนี้บ่าวพูบ่ขอเอาคอมเมนต์ขึ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังซื่อๆนะครับเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ประเทศจีนอิหยังประมาณนี้เนาะหรือว่าบ่มีรถไฟบ่มีทางด่วนนะครับเนาะ ก็อยากให้มาเบิ่งนะครับเนาะ สิ่งที่บ่าวพูถ่ายไปเนาะประมาณ2นาทีนะครับ ประเทศไทยเขา บ่ได้มีแต่ เงินนะครับเนาะ สมองที่ยิ่งใหญ่ เพื่อพัฒนาประเทศชาตินะครับเนาะ ประเทศเขาบ่ทันได้เจริญดอกครับ ประเทศเขาอะ กำลังพัฒนานะครับเนาะแต่ประเทศเราอะ พัฒนาแล้วนะครับเนาะ ซึ่งว่าความแตกต่างกันหลายนะครับเนาะ สมมุติว่าประเทศไทยเปิดให้ชาวต่างชาติเนาะ เหมือนกับไปต่อบัตรนะครับ แต่ก่อนเพิ่นให้เดือนต่อเดือนเนาะ แต่ก่อนเพิ่นให้เดือนต่อเดือน เดี๋ยวนี้เพิ่นคิดว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวนะครับเนาะ เขาก็ให้เป็นเวลา 2 เดือนนะครับเนาะ ก่อนบัตรจะเบิดอายุ 2 เดือนนะครับ เพื่อหยังนะครับเนาะ เพื่อหยัง อันนี้บ่าวภูสิเว้าให้ฟัง เพื่อแบบว่า เอ้า สมมุติว่าบ่าวภูนี่มาเที่ยวเนาะ เดือนหนึ่ง สมมุติว่าบ่าวภูสิมาเที่ยวเดือนหนึ่งจั่งซี้นะ มาเดือนหนึ่งนี่ บ่าวภู สมมุติว่าบ่าวภูมีเงินหลายนะครับเนาะ แล้วไปเที่ยวนะครับเนาะ เที่ยวได้เดือนหนึ่งแล้ว มอสิได้เดือนหนึ่งแล้ว บัตรสิเบิดนะครับเนาะ จำเป็นต้องได้กลับประเทศแหละ เพราะว่าบ่อยากไปต่อแล้ว มันเบิดส่ำนี้เที่ยวพอแล้วเนาะ สมมุติว่าเขาให้ 2 เดือนเด้ครับทุกคน สมมุติว่าเขาให้ 2 เดือน แต่ว่าในเดือนหนึ่งรายได้เขาเข้าหลายแล้วใดทุกคน รายได้เข้าประเทศเขา ประเทศไทยนะครับ คือสิว่าให้ 2 เดือนซี้เนาะ นักท่องเที่ยวมานะครับ นักท่องเที่ยวสิมาอยู่เดือนหนึ่งซี้ นักท่องเที่ยวก็อยู่ต่อก่อนเว้ย เขาให้เฮา 2 เดือน ค่าใช้จ่ายก็เข้าประเทศเขานะครับ นี่แหละคือความคิดของคนไทยนะครับเนาะ นี่แหละคือความคิดของคนไทยนะครับ มีบางกลุ่มคนลาวนะครับเนาะ คอมเมนต์มาแนวนั้นแนวนี้ ทั้งๆ ที่ตัวเองบ่เบิ่งเขานะครับเนาะ เอาแต่แบบว่าตัวเองรวยแล้วก็รวยนะครับ หาสอดผู้นั้นสอดผู้นี้นะครับเนาะ นี่แหละคือหัวคิดของประเทศไทยนะครับเนาะ สมมุติว่ามาเดือนหนึ่ง เขาให้ 2 เดือน โอ้ย อยู่ต่ออีกก่อน เป็นข้อยได๋ อยู่ต่ออีกก่อน เดือนหน้าจั่งเมือ รายจ่ายเฮานี่มันก็ออกไปอีกเดือนหนึ่ง สมมุติว่า เขาก็ได้รายได้เข้าประเทศเขานะครับ นี่แหละคือหัวคิดของประเทศไทยนะครับ มันอาจสิแตกต่าง หรือว่าสิพัฒนากว่าประเทศอื่นนะครับ กว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่แหละคือหัวคิดของประเทศไทยนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็บ่เว้าหลาย เดี๋ยวสิพาไปรับชมคลิปนะครับเนาะ ว่าประเทศไทยนี่มีเซเว่นบ่ มีทางด่วนบ่ มีสะพานลอยบ่ มีรถเมล์บ่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ จากคลิปบ่าวภูเองนะครับ ไปรับชมกันเลยครับทุกคน
ประเทศไทยไม่มีตึก ไม่มีทางด่วน ไม่มีสะพานลอยนะครับเนาะ เนื่องจากว่ามีคนลาวบางกลุ่มนะครับเนาะ คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ ว่าประเทศไทยบ่เจริญคือประเทศเพื่อนบ้านนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวภูก็ได้ออกมาถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกคนเด้อ ทาง FC บ่าวพูนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเด้อทุกคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวพูก็ยืนอยู่ที่ถนนพระราม 4 นะครับเนาะ เขตคลองเตยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้เห็นคอมเมนต์นะครับ แนวที่บ่ดีนะครับเนาะ บ่าวพูก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกคนได้เบิ่งนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นรถน้อย รถใหญ่ รถเมล์ รถทัวร์นะครับเนาะ มีเบิดทุกรถนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นเซเว่นหรือว่าห้างใหญ่นะครับเนาะ อันนี้ห้างใหญ่อันดับ 1 ของประเทศไทยนะครับเนาะ วันแบงคอกนะครับนะทุกคนนะ เนื่องจากว่ามีมนุษย์ถ้ำทั้งหลาย หรือว่ามนุษย์อยู่ใต้ดินทั้งหลายนะครับเนาะ เว้าให้ประเทศไทยนะครับเนาะ ว่าประเทศไทยบ่เจริญนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวพูก็ได้พามาเบิ่งนะครับเนาะ ความเจริญของประเทศไทย ความสวยงามของประเทศไทยนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นรถจักร รถใหญ่นะครับ มีเบิดนะครับเนาะ จนสิบ่มีทางขี่แล้วนะครับเนาะ เนื่องจากว่าจะเป็นออกไปต่างจังหวัดนะครับเนาะ นะครับทุกคน บ่ว่าสิเป็นว่าทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเนาะ ก็สิมีรถ หรือว่ามีสะพานลอย มีตึกอ้อมๆข้างนะครับเนาะ อันนี้แหละครับ ความเจริญของประเทศไทย ก็อยากฝากถึงมนุษย์ถ้ำทั้งหลายนะครับเนาะ เบื้องนี้ก็มีเซเว่น เบื้องนี้ก็มีเซเว่นนะครับ มีแต่เซเว่น มีทุกอย่างนะครับเนาะ
เป็นจั่งใดนะครับทุกคน หลังจากที่ได้รับชมคลิปบ่าวพูแล้วนะครับเนาะ มีความคิดความเห็นจั่งใดนะครับ พี่ๆคนไทยก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่ากดติดตามช่องบ่าวพูนำนะครับเนาะ กะบ่มีหยังหลาย ก็มีส่ำนี้นะครับ นี่แหละคือประเทศไทย สิว่าบ่มีสะพานลอยนะครับ บ่าวพูออกไปจัดให้เลยนะครับเนาะ ทางด่วนคือกันนะทุกคน ทางด่วนนี่ถ้าเขาบ่ให้คนขึ้นไปย่างถ่ายนี่ บ่าวพูสิถ่ายให้มันเบิ่งพวกนี้ พวกมนุษย์ถ้ำ พวกจิหล่อนะครับเนาะ พวกที่อยู่ใต้ดินนะ ที่บ่ขึ้นมามองตะเว็นมองโลกนะครับ นี่แหละ มันจึงเว้าบ่น่าฟังนะครับ นี่แหละ ประเทศไทยอะ เขามีความคิดความพัฒนาทุกวัน เช่นสายไฟนะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่ม บ่าวภูว่าต่อหน้าไปประเทศไทยอาจสิบ่มีเสาไฟนะครับ นะ อาจสิบ่มีเสาไฟ เพราะว่าเพิ่นเอาสายไฟลงไว้ใต้ดินเป็นระยะแล้วนะครับเนาะ บางทีเสาไฟนี่ที่เพิ่นเอาสายไฟออกมาเบิดแล้วนี่ บ่าวภูว่าเพิ่นต้องเอาไปใช้อีกนะครับเนาะ เพิ่นบ่ถิ่มนะครับ นี่แหละคือความคิดของคนไทย บางทีเพิ่นก็เอาไปให้พวกคนแบบจนๆ อิหยังเนาะครับ ซ่อยเฮ็ดแบบว่าเสาเฮือนเสาหยังไร้นะครับทุกคน เสาไฟนะครับเนาะ ผมว่าแนวคิดสิเป็นจั่งซี้เนาะ ความคิดนะ แบบว่าเสาสำเร็จนะทุกคน เอาไปเฮ็ดเฮือนให้คนจนที่แบบไร้บ้านนะครับ ภาษาไทยว่าไร้บ้านนะครับเนาะ ผมว่าเขาสิเฮ็ดประโยชน์แบบนี้นะครับ ถ้าเขาเอาสายไฟลงมาเบิดแล้ว นี่แหละความคิดของคนไทย บ่ว่าสิเป็นการพัฒนาทางเศรษฐกิจ บ่ว่าสิการพัฒนาทางการผลิต บ่ว่าสิเป็นทางเฮ็ดอาหารการกินมานะครับเนาะ มีการผลิตน้ำมันเองก็มีหลายนะครับ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับ เขาบ่เว้าหลายนะครับ เขาบ่เว้าพอประมาณ <coughs> เขาบ่ได้ขี้โม้นะครับ บ่ได้ขี้โม้คือคนลาวบางกลุ่มหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เขาเน้นเฮ็ด เน้นทำ เขาบ่เน้นพูดนะครับเนาะ ก่อนอื่นกะบ่าวภูกะสิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปบ่าวภูกะอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้บ่าวภูแหน่เด้อทุกคน กราบสวัสดีครับ